คนอื่นไปล่าสัตว์ก็มีทั้งอิ่มและหิวในแต่ละวัน แต่สองคนนี้อยู่ด้วยกันเพื่อความอยู่รอด พวกเขาจับหมูป่าได้ตัวหนึ่ง กินหมูจนเบื่อแล้วก็ยังมีปูตัวโตฟรี พวกเขาใช้กับดักของเพื่อนบ้านจับได้ แล้วก็ไปก่อร้างเพื่อจับสัตว์ทะเล ใช้ชีวิตอิสระสองเท่า อยากเปลี่ยนรสชาติก็จับปลากระพงน้ำจืดทำอาหารจานเดียว ถ้าเพิ่มเนื้อเข้าไปด้วยก็จะสนุกมาก ก็ไม่ต่างอะไรกับงานเลี้ยงของราชวงศ์ ที่จุดตัดระหว่างทะเลแคริบเบียนกับมหาสมุทรแอตแลนติก มีหมู่เกาะภูเขาไฟยาว ห้าร้อย ไมล์ คนไม่ค่อยไปเพราะสภาพแวดล้อมโหดร้าย คนธรรมดาที่หลงเข้าไปส่วนใหญ่ตายแน่ ในตอนนี้ ลูกชายแห่งธรรมชาติ ทีมเก่าและทีมใหม่รวมตัวกันอีกครั้ง ร่วมกันท้าทายที่นี่ อุปกรณ์เอาตัวรอดครั้งนี้คือเป้สะพายหลัง ข้างในมีหน้ากากกันแก๊ส สมุดบันทึกยาสูบไฟฟ้าและขวดเกลือแร่แมงกาเนีย พวกเขาพกติดตัวไปทุกอย่าง วางแผนเดินลงไปที่ชายหาดใต้เทือกเขา เพื่อพัฒนา หวังว่าจะหาอาหารและร้องขอความช่วยเหลือได้ ยังเดินไปไม่ไกลฝนก็เทลงมาอย่างหนัก ทำให้ภูมิประเทศที่ยากลำบากอยู่แล้ว ยิ่งอันตรายมากขึ้น หลังจากเดินไปประมาณครึ่งชั่วโมง โด ยังไม่คาดคิดเขาระมัดระวังหยิบก้อนหินใหญ่ขึ้นมาทุบกับพื้น พื้นดินยุบตัวลงกลายเป็นหลุมไม่ผิดแน่ นี่คือกับดักหมูป่า ถ้าตกลงไปแน่นอนว่าจะได้รับบาดเจ็บ ยิ่งเดินไปฟ้ายิ่งมืด เมื่อค่ำคืนมาถึง พวกเขาจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะหนาวเย็น ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยพวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์ โจรับผิดชอบในการหาวัสดุ กลุ่มไฟยังคงยุ่งอยู่กับการสร้างที่พักพิง ทำงานอย่างกระตือรือร้น ท้องฟ้าเหมือนล้อเล่นเมฆครึ้มก็สว่างไสวขึ้นทันที พวกเขาใช้ขวานฟันต้นไม้ใช้ต้นไม้ใหญ่เป็นโครงสร้าง เร่งสร้างเตียงคู่ขึ้นมา ปูด้วยกิ่งไม้และใบไม้ด้านบน เสร็จแล้วเป็นเต็นท์ทำมือ นั่นคือเสาเสาอากาศ ทำให้ฉันสนใจไปยังกิ่งไม้ของมัน เป็นวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมสำหรับทำเทียนและไฟฉาย เขาขูดร่องเล็กๆบนมัน หลังจากห้านาที ยางไม้เปล่งแสงเพื่อให้ความอบอุ่นในตอนกลางคืน ตา ค้นพบดินเหนียวและทำเตาอบายง่ายในเต็นท์ เมื่อรถกลับมาที่แคมป์ก็เป็นเวลาที่ทุกอย่างเสร็จสิ้น เห็นเต็นท์ที่ทำด้วยมืออย่างประณีต ทำให้เขาต้องอุทานว่าโอ้พระเจ้า หลังจากนั้นพวกเขาก็เตรียมกองไฟ นำโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์มาใช้ ผสมเลื่อยไม้กับกิ่งไม้เป็นเชื้อไฟ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นสารออกซิไดซ์ที่แรง ไม่เพียงแต่ใช้กรองน้ำได้ แต่เมื่อสัมผัสกับสารอินทรีย์บางชนิดหรือออกไซด์ ยังอาจทำให้เกิดระเบิดได้ ในบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์มีสารกลีเซอรินอยู่ สารประกอบอินทรีย์ เมื่อสองสิ่งนี้มารวมกันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างรุนแรง ง่ายต่อการเกิดประกายไฟ ค่ำคืนมาถึง พวกเขานั่งข้างกองไฟผ่านคืนที่หิวโหย สู่เช้าวันใหม่ ไม่มีข้าวต้มทอดอะไรเลยพวกเขาขับรถลงเขา ความกระหายเข้าครอบงำ พวกเขามองหาเชือกปีนเขาริมถนนเพื่อเอาน้ำ ใช้มีดตัดหัวต้นน้ำจืดน้ำจะไหลออกมาเลย ดื่มเสร็จแล้วก็แนะนำให้ทำขวดใส่น้ำ เลือกต้นไม้ที่เหมาะสมใกล้ๆมาเป็นวัสดุ ตัดขวางลำต้นแล้วกลวงเอาไส้ออกข้างใน ใช้ไม้ทำกรวยป้องกันน้ำรั่ว แล้วใช้ยางรัดผูกปิดปากขวดให้แน่น แบบนี้ปัญหาเรื่องน้ำดื่มก็แก้ไขได้แล้ว เดินต่อไปอีกหน่อยก็ได้ยินเสียงน้ำไหลกระทบ เมื่อเข้าใกล้จะเห็นแม่น้ำในหุบเขาใสสะอาดด้านล่าง แต่ภูมิประเทศค่อนข้างชันมาก สองคนพยายามเดินทางอ้อมถ้าเป็นไปได้ เพราะในป่าแม่น้ำเปรียบเสมือนทางด่วน ตามนั้นไม่ช้าเกินไปก็จะถึงชายฝั่งทะเล เมื่อเดินหน้าต่อไป สองข้างปรากฏหน้าผาสูงชัน แม่น้ำถูกแทนที่อย่างรวดเร็วด้วยน้ำตกสูงเกือบ สามสิบ เมตร ถ้าไม่มีอุปกรณ์ปีนเขาการลงไปข้างล่างก็เป็นเรื่องที่ฝันไป สองคนตัดสินใจเลี่ยงลงไป ที่ก้นหุบเขา ใช้รากไม้ใหญ่มากที่เติบโตไว้เพื่อปีนลงไป พวกเขาออกจากแม่น้ำและเดินไปทางซ้ายของน้ำตก สายตาเห็นเส้นทางอันตรายสำหรับลงเขา เมื่อเทียบกับน้ำตก สำหรับพวกเขาแล้วส่วนนี้ไม่ต่างอะไรกับจ้างอี้กินถั่วงอก ง่ายเหมือนพาแขนไปก่อรากไม้ที่แตกยอดออกมา พวกเขาเบาๆไปถึงก้นหุบเขาได้ ตอนแรกตั้งใจจะเดินตามแม่น้ำต่อไป แต่บนเส้นทางเต็มไปด้วยก้อนหินใหญ่หมอกขวดด้วยตะไคร่น้ำ ลื่นไถล ทำให้การเคลื่อนที่เป็นไปอย่างยากลำบากมาก ความคืบหน้าไม่เป็นไปตามที่หวัง สองคนพูดคุยกันว่าจะกลับไปทางเก่า ก็เดินขึ้นเขาและข้ามแม่น้ำตลอดทั้งวัน เล่นจนมืดค่ำโดยไม่รู้ตัว ในป่าพวกเขาหาที่ราบและเย็นสบาย เสนอให้ตั้งแคมป์ที่นี่ ส่วนการหาอาหารให้เป็นหน้าที่ของเรา สองคนตกลงทันทีและแยกกันไปทำงาน มองไปที่ต้นกล้าข้างๆ สายตาเกิดไอเดียกล้าหาญโค้งงอ ต้นกล้วยรอบข้าง ข้ามกันเป็นโครงหลังคาโค้ง ส่วนโจไปหาแหล่งโปรตีน และพบรังของสัตว์ฟันแทะ แต่ถูกกุ้งมังกรยักษ์ย้ายครอบครอง เจอเรื่องไม่เป็นธรรม โจไม่สามารถเฉยเมยได้ ไม่พูดไม่จา เขาใช้กิ่งไม้ดึงปูออกมา ปู ตัวใหญ่และอ้วนแค่เห็นก็ทำให้คนหิวน้ำลายสอ ในขณะนั้น สายตาหาไม้ชนิดต่างๆมาอุดช่องว่างบนหลังคา รวดเร็วสร้างบ้านพักป่าเสร็จ เจนำปูที่ชนะกลับมา ไม่พูดมากไม่สิ้นเปลือง เริ่มจุดไฟย่างปู แต่คนก็ยังพูดว่า วัตถุดิบชั้นดีแค่ต้องทำอาหารง่ายๆ ย่างบนถ่านประมาณสิบนาที สองคนต่างตื่นเต้นที่จะชิมรสชาติอร่อยของปู ทุกคำปลุกความรู้สึกของลิ้น เข้าสู่วันที่สามต้นไม้ครึ้มปกคลุมท้องฟ้า พวกเขาไม่อยากเดินวนในป่าอีกต่อไป แอล อี โอ ปีนขึ้นที่สูงเพื่อสังเกตและหาทิศทาง อย่าดูถูกเขาตัวใหญ่ เพราะเวลาจำเป็นเขาก็คล่องแคล่วมาก ที่นี่เขาเห็นมหาสมุทรที่พวกเขาโหยหา กำหนดเป้าหมาย สองคนเร่งเครื่องทะลุผ่านบึง ทะลุผ่านป่าทึบ ทัศนวิสัยข้างหน้ากลับโปร่งโล่งโอ้พระเจ้า ชายหาดที่รอคอยมานานถูกแทนที่ด้วยหน้าผา ทำให้เขาโกรธและสบถ ในตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว พวกเขาต้องเดินตามแนวชายฝั่งเพื่อหาทางออก กลับเข้าไปในป่าชื้นอีกครั้งเจอพายุลมต้าน อากาศเริ่มมีฝนลูกเห็บเย็นเยือก หมอกหนาปกคลุมทุกทิศทาง ทำให้พวกเขาไม่สามารถแยกแยะทิศทางได้ แต่สิ่งนี้ก็ไม่สามารถทำให้คนที่มีประสบการณ์สองคนลำบากได้ เอาแม่เหล็กออกจากกล่องบรรจุภัณฑ์ ยืดเข็มหมุดให้ตรงจากสมุดบันทึก จากนั้นใช้แม่เหล็กถูหัวหนึ่งเพื่อทำให้มันเป็นแม่เหล็ก วางมันบนแผ่นใบไม้บนผิวน้ำ ภายใต้แรงแม่เหล็กของสนามแม่เหล็กโลกใต้ เข็มจะชี้ไปยังทิศทางอย่างรวดเร็ว เพราะการเดินรอบตามแนวชายฝั่งจะเสียเวลามาก พวกเขาตัดสินใจว่ายน้ำข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ถอดเสื้อกันหนาวออก ใช้แรงทั้งหมดว่ายน้ำไปยังฝั่งตรงข้ามแล้ว ก็เข้าไปในป่าอีกครั้ง ดำเนินไปแบบนี้ไม่รู้กี่ชั่วโมง ร่องรอยการล่าสัตว์ทำให้ทั้งสองคนสนใจ พวกเขาเข้าไปใกล้และพบกับกับดักสำหรับหมูป่า ไม่ไกลยังมีรอยเท้าหมูด้วย ความอยากเนื้อทำให้ทั้งสองกลืนกลืนน้ำลาย พวกเขาใช้พลังงานไปมากเกินไป จึงตัดสินใจตั้งแคมป์เพื่อเติมพลังงาน ตามมองหาสถานที่ที่เหมาะสม พื้นเรียบด้านหลังสามารถพิงได้ เหมาะมากสำหรับการสร้างที่พัก เขาใช้กิ่งไม้สองกิ่งทำเสา และไม้ขวางหนึ่งท่อนเพื่อสร้างกรอบ ตั้งหลังคาด้วยกิ่งไม้บางส่วน และรีบตั้งโครงเต็นท์อย่างง่าย จากนั้นเก็บกิ่งไม้สิบกิ่ง และเถาวัลย์แตงกวามาปกป้องจากฝนและลม เพื่อป้องกันความหนาวในตอนกลางคืนเขาเริ่มก่อไฟ เขาขุดร่องบนลำต้นไม้ แล้วใช้ไม้ถูเพื่อจุดไฟ พยายามถูอย่างเต็มที่ สี่สิบเก้า ครั้ง ในที่สุดก็มีควันลอยขึ้นประกายไฟปรากฏขึ้น เป่าลมเบาๆก็เกิดไฟขึ้นมาได้ ตอนนี้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตเหลือแค่โปรตีนเท่านั้น เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้เนื้อกิน พวกเขาแยกกันทำโดยใช้ประโยชน์จากหลุมโคลนที่มีอยู่แล้ว ใช้ไม้แหลมเสียบกลับเข้าไป ใช้กิ่งไม้เป็นโครงป่ากับดัก ปูชั้นใบไม้อีกบางๆ กับดักนี้ทำให้สัตว์เล็กต้องหวาดกลัวก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มาดกำลังทำลูกดอก ใช้ความยาวแขนเป็นหน่วยวัดเพื่อให้ เพิ่มพลังในการยิงเมื่อเสร็จเขานำอาวุธเข้าไปในป่า เดินไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ เขาได้ยินเสียงหมูป่าร้อง จึงก้มตัวเข้าใกล้ช้าๆ เมื่อถึงระยะยิง เขายิงลูกดอกไปที่จุดตายอย่างแม่นยำ แล้วรีบวิ่งไปใช้ไม้ตีสัตว์จนหมดสติ น้ำตาแห่งความซาบซึ้งเหมือนจะไหลออกจากมุมปาก เขานำของที่ได้มาเดินกลับไปที่ค่ายอย่างมั่นใจ ไม่มีขิงกระเทียม พวกเขาหั่นเนื้อเป็นชิ้นและย่างบนไฟ ในขณะที่รอพวกเขากินมันเทศป่าเพื่อบรรเทาความหิว นุ่มและละลายในปาก เข้าสู่วันที่สี่ พวกเขากินเพิ่มเติมห้าบาทและหกบาทแล้วออกเดินทาง ทันทีมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เดินตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย ออกจากป่าทึบ เบื้องหน้าพวกเขาปรากฏชายหาดที่พวกเขาค้นหามานาน สังเกตทะเลมานาน ในขณะนั้นเรือประมงลำหนึ่งกำลังแล่นผ่านมา ทั้งสองตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ เมื่อเรือเข้าใกล้ พวกเขาประสบความสำเร็จในการผ่านภารกิจครั้งนี้ ในเขตตอนกลางตอนเหนือของปิงโจมีเทือกเขาแอลิเกนี ซึ่งมีป่าภูเขาที่อันตรายกว้าง แปดพันหนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย และมีหมีกลางดำหลายพันตัว ทำให้นักสำรวจหลายคนหลงทางและเสียชีวิต ในครั้งนี้ลูกชายแห่งธรรมชาติที่เย็นชื่น และอดีตหน่วยรบพิเศษรีได้ร่วมมือกัน ความท้าทายในพื้นที่อันตรายนี้ เริ่มต้นด้วยการเดินในความมืด ค้นพบอุปกรณ์การอยู่รอดในครั้งนี้ประกอบด้วยธงสำรวจ แผนที่สองแผ่นและพลั่วพับได้ ริบบิ้นสีและเชือกปีนเขาหนึ่งมัด ท้องฟ้าในป่ากำลังมีฝนตกปรอยๆ ไม่สามารถทนความหนาวได้นาน สิ่งที่ต้องทำก่อนคือหาที่พักพิง เดินไปประมาณห้านาที ตาเห็นถ้ำที่เป็นที่หลบฝนในหมอก แต่โจปฏิเสธทันทีหลังจากพิจารณา เพราะนี่ชัดเจนว่าเป็นที่อยู่ของหมี ถึงแม้จะมีโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตาก็ไม่กล้าทิ้งชีวิตไว้กับโชค เพิ่งออกเดินทาง ตาลื่นล้มลงแล้วได้กลิ่น ได้กลิ่นอุจจาระหมีแรงมาก ไม่เกินความคาดหมาย รอบนี้ในรัศมี สองร้อย เมตรต้องมีหมีแน่ๆ ทำให้ทั้งสองคนตกใจวิ่งหนีออกจากที่อันตราย ระหว่างทางไม่เจอที่หลบฝนที่เหมาะสมเลย ทั้งเหนื่อยและง่วงนอน ตาแวบไปคิดวิธี ใช้ใบไม้ร่วงทำรังเพื่อให้ความอบอุ่น พวกเขารวบรวมวัตถุดิบรอบตัว ไม่นานก็สร้างเป็นกองเล็กๆขึ้นมา เพื่อเพิ่มความสามารถในการกันฝน พวกเขาปกคลุมด้วยต้นไม้เลื้อยด้านนอก สุดท้ายก็สร้างที่พักพิงขึ้นมาได้สำเร็จ เป็นการสร้างง่ายๆทั้งสองคนพักค้างคืนได้อย่างสบาย ในเช้าวันที่สองพวกเขาก็สำรวจตำแหน่งปัจจุบัน เนื่องจากไม่มีเครื่องหมายบอกตำแหน่ง ดังนั้นจึงไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ วิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการหาลำน้ำใหญ่ ก่อนออกเดินทางโจเตรียมไม้เท้าไว้เพื่อป้องกันตัว เพื่อเจอหมี เขาเลือกต้นไม้เล็กที่สะดวกมือและตัดด้วยมีดฆ่ามังกร จากนั้นขัดให้ร้อนเพื่อทำให้ลำต้นแข็งด้วยการเสียดสี ระเหยน้ำฟังดูเจ๋ง แต่ในความเป็นจริงแค่พอทำไม้จิ้มฟันให้หมี นำอุปกรณ์ไปด้วย สองคนเริ่มออกเดินทางอย่างเป็นทางการ วิ่งลงเนินไปตามความสูงที่ลดลง ระหว่างทางโจบังเอิญเก็บเกาลัดฟรีได้ กรอบหวานและอุดมด้วยวิตามินและแป้ง บรรจุเป็นของว่างสำหรับตอนเย็น ไม่ไกลกันนั้นสายตาของเขาสังเกตเห็นรอยขีดข่วนบนต้นไม้ มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นของหมี อาศัยแรงข่วนและความลึก คาดว่าหมีตัวนั้นหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ถ้าจับได้ก็พอจัดงานเลี้ยงราชวงศ์ได้ พวกเขาเดินต่ออีกครึ่งวัน เห็นร่องน้ำสกปรกข้างๆ จากประสบการณ์เดินตามร่องนี้จะเจอแม่น้ำ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเขาพบลำธารที่คดเคี้ยว มีน้ำโดยเสนอให้ตั้งแคมป์ที่นี่และหาโปรตีน สำหรับมื้ออาหาร แม้ดีใจรับผิดชอบในการตั้งเต็นท์ โดยดูแลกองไฟสองคนแยกตัวออกไปทำงาน แม้หาอาหารตามริมธารน้ำ ส่วนโดยใช้มีดฆ่ามังกรเพื่อสร้างประกายไฟเมื่อสัมผัส ในขณะที่หาหินไฟ เขาพบหินใสที่ดูเหมือนหินไฟมาก รีบหยิบมีดออกมาลอง แน่นอนว่ามีไม่กี่ครั้งที่การชนกันสร้างประกายไฟออกมา ห่างจากลำธารประมาณ ห้าสิบ เมตร ตาเจอที่ว่างเปล่าเป็นพื้นที่โล่ง ตั้งใจจะใช้ไม้แห้งเป็นพื้นเพื่อสร้างกระโจม เขาหยิบวัตถุดิบรอบๆมาสิบชิ้น เลื่อยหัวไม้ให้แหลมและติดเข้ากับถาดต้นไม้ จากนั้นก็สร้างฉากบนโครงก็เสร็จแล้ว ระหว่างทางกลับโจพบเห็ดต้นเบิร์ด ขณะชงชาและทำถ่าน แค่มีประกายไฟมันก็ติดไฟได้ เมื่อมาเสร็จเต็นท์โจก็กลับมา ทั้งสองรู้สึกพอใจกับผลงาน โจได้รับมอบหมายให้จุดไฟ ส่วนมาดไปหาฟืนและเชื้อไฟ เขาขูดชั้นนอกที่ชื้นของเห็ดเบิร์ด ตัดเป็นแผ่นใช้ทำถ่านจุดไฟ แล้วใช้มีดเหล็กฟาดแรงๆ ให้ประกายไฟตกลงบนเห็ด หลังจากลอง สี่สิบเก้า ครั้ง เมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ประกายไฟสุดท้ายก็ปรากฏขึ้น เป่าลงเบาๆมันก็ลุกไหม้กลายเป็นเปลวไฟที่สว่างสดใส พวกเขาวางเกาลัดข้างกองไฟเพื่อย่าง ระหว่างทางกลับ โจพบรอยสัตว์ ตัดสินใจรีบทำ ก่อนค่ำเพื่อวางกับดักหลายอัน พวกเขาใช้ต้นไม้เล็กๆทำเป็นคันโยกและเชือกทำกับดัก แค่มีสัตว์เดินผ่าน ก็จะถูกบีบแน่นและแขวนสูง ไม่ปราณีเลย พวกเขาวางกับดักแบบนี้พร้อมกันสี่อัน เช้าวันที่สามยังไม่ได้แปรงฟันล้างหน้าเลย โจไปตรวจสอบกับดักแล้ว สามอันแรกว่างเปล่า กำลังจะยอมแพ้แต่ก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น มีสัตว์ติดกับดักอยู่ตัวหนึ่ง พยายามปีนขึ้นเหมือนฝึกซ้อม แพะดีใจกอดของรางวัลแล้ววิ่งกลับไป พวกเขาย่างให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หิวมากกินอย่างไม่ยั้ง กินเสร็จไม่พักเลย พวกเขาเดินต่อไปตามแม่น้ำเลื่อนไหลลงไป ยังไม่ทันเดินนานก็ถูกขวางทางด้วยน้ำตกแห่งหนึ่ง กลัวอันตรายเลยหันหลังกลับเข้าไปในป่า รอยขีดข่วนบนต้นไม้แห้ง เตือนให้พวกเขารู้ว่านี่คืออาณาเขตของหมีดำ เดินไปด้วยความกังวลตลอดทั้งวัน โจค้นพบจุดสังเกตบนต้นไม้ ตามประสบการณ์ข้างในอาจจะยังมีวัสดุอยู่ เขาถอดเสื้อคลุมออกเปิดใช้ทักษะเกี่ยวตับแล้วปีนขึ้นไป แต่เพราะเก่าเกินไป แผ่นไม้ดังแกรกหนึ่งเสียงทำให้แทบใจสั่น ถ้าตกแล้วกระดูกหักจะลำบากอธิบายกับภรรยา ตรวจดูแล้วมีแค่กล่องเปลือกไข่กับหม้อแมวเก่า เพื่อป้องกันหมีโจมตี โดยแนะนำให้นอนค้างที่นั่น แต่เย็นศูนย์องศาเพราะรอบข้างโล่ง นอนบนพื้นยังอุ่นกว่า โจพูดช่วยก็ไม่มีประโยชน์ แค่ขอแมทช่วยทำระบบทำความร้อน พวกเขาเผาหินแล้วใส่ลงในหม้อเหล็ก ใช้เชือกปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ตอนกลางคืนโจอดหม้อหินพิงต้นไม้ ส่วนแมทนอนข้างกองไฟหลับสบาย ผ่านคืนที่อบอุ่น เช้าวันที่สี่ทั้งสองออกเดินทางแต่เช้า เดินป่าเกินสองชั่วโมง ผ่านช่องแคบเห็นทัศนียภาพกว้างขวางข้างหน้า เข้าใกล้ก็พบว่าเป็นหน้าผาสูงชัน ด้านล่างมีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน พวกเขาหยิบแผนที่ออกมาเปรียบเทียบ ก็เป็นแม่น้ำสายเดียวกับที่พวกเขาตามหาอยู่นาน เพื่อประหยัดเวลา พวกเขาตัดสินใจไต่เชือกลงหน้าผา แต่ต้องระวัง เพราะหินอาจตกลงมาได้ทุกเมื่อ พวกเขาใช้เชือกและใช้ลำต้นต้นไม้เป็นแกน ออกแบบระบบรอก ช่วยควบคุมความเร็วในการไต่ลงและเก็บเชือก หลังจากลงจอดอย่างปลอดภัยแล้ว เตรียมพร้อมเรียบร้อย โจเดินนำหน้าเป็นทหารหน่วยรบพิเศษระดับห้า ฉากเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เขาผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ถึงตาลูกชายแห่งธรรมชาติที่สดชื่น ด้วยความคล่องแคล่วว่องไว เขาติดตามไม่แพ้สองคนนั้นที่กลับมาพบกัน จากนี้การเดินทางก็ไม่ยากลำบากนัก พวกเขาเดินตามแม่น้ำ เพียงแค่เดินตามน้ำลงไปด้านล่าง ก็สามารถออกจากพื้นที่นี้ได้ ขณะเดินไปเสียงของทั้งสองได้ยินเสียงดัง จึงวิ่งไปตามเสียงนั้น พวกเขาเจอชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่และทักทายอย่างเป็นมิตร เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจครั้งนี้อย่างเป็นทางการ ชายฝั่งหินทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก ทอดยาวจากโอเรกอนถึงแวนคูเวอร์ ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดปีและสัตว์ป่าที่ดุร้าย ทำให้เรือประมงมากกว่า สองพัน ลำเกยตื้นในสองศตวรรษที่ผ่านมา ในตอนนี้ ลูกชายแห่งธรรมชาติและโจอดีตหน่วยรบพิเศษ ได้ร่วมกันรับความท้าทาย ที่นี่สัมภาระของพวกเขามีเพียงอุปกรณ์ช่วยชีวิต ที่ลอยมาติดชายฝั่งเท่านั้น จึงต้องตรวจนับตาข่ายอย่างรวดเร็ว เสื้อชูชีพหนึ่งตัวกล่องเหล็กสนิมหนึ่งกล่องและเศษไม้กวาดไม่กี่ชิ้น น้ำทะเลกำลังขึ้น ถ้าอยู่ต่อจะตายแน่ พวกเขาเดินตามแนวชายฝั่งหาทางหนี แต่ทางเดินยิ่งแคบลงเรื่อยๆ โชคร้ายที่ฝนตกหนักเหมือนเทน้ำ หลังจากเดินลุยฝนมาหลายชั่วโมง พวกเขาพบถ้ำลับแห่งหนึ่ง ข้างในเป็นพื้นที่กว้างขวาง ยิ่งเดินลึกก็ยิ่งพบถ้ำมืด ที่ที่กันลมกันฝนเหมาะสำหรับตั้งแคมป์ กลัวว่าจะมีสัตว์ป่าพวกเขาจึงขว้างหินสำรวจแล้วตัดสินใจตั้งแคมป์ แมทอาสาดูแลเรื่องอาหาร เอากระสอบไปชายหาดหาอาหารทะเล โชคดีที่เปิดใช้งานพรสวรรค์โชคดีสูง เขาพบอาหารทะเลเต็มชายหาด แม้จะไม่เสียเงิน ก็ยังต้องตรวจสอบให้ดีก่อนกิน แมททุบเปลือกแล้วยกเลียเล็กน้อย รอสิบนาทีถ้าไม่เป็นไรจึงสบายใจ ในขณะนั้น โจเก็บใบไม้ทำเป็นเบาะนุ่มและกันความชื้น เขายังฉีกเสื้อชูชีพเอาฟองน้ำรองพื้นด้วย หลังจากสิบนาทีตาไม่พบสัญญาณของการเป็นพิษ จึงเก็บรวมถุงทั้งหมด เมื่อโจเห็นเพื่อนถือถุงอาหารทะเลเต็มมือกลับมา จิตใจรู้สึกสดชื่นขึ้นทันที ทั้งสองมองเห็นอาหารทะเลแล้วน้ำลายไหล ไม่มีน้ำจิ้ม ก็เลยกินสดเลย รสชาติของอาหารทะเลสดใหม่เข้มข้น เต็มไปด้วยรสชาติของท้องทะเลทำให้พวกเขากินอิ่มจนอิ่มหนำ แล้วก็เข้าไปในรังหมีนอนหลับอย่างสบาย เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขายังคงเดินตามชายฝั่งหาทางออกต่อไป หลังจากไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาก็เจอทางตัน ตอนนี้มีแค่สองทางเลือก กลับไปหรือปีนข้ามไป สำหรับคนที่มีประสบการณ์เอาตัวรอดอย่างแท้จริง พวกเขาแน่นอนเลือกลีโอ ทางภูเขานั้นเดินยากอยู่แล้ว วันนี้ฝนตกน้ำท่วมทำให้ความยากเพิ่มเป็นสองเท่า ทั้งสองคนเครียดสุดๆฝ่าฟันทีละก้าว สุดท้ายหลังจากความลำบากมากมาย พวกเขาพบแหล่งน้ำจืดที่แน่นอนว่ามีปลา ในช่วงเวลาที่ดีใจ พวกเขายังค้นพบสิ่งที่น่าประหลาดใจอีกด้วย กล่องไม้ขีดเก่าที่นักล่าทิ้งไว้ แต่ตอนนี้ก็ถูกล้อมรอบด้วยหน้าผา ยังไม่มีวิธีออกไป มองเสนอให้ตั้งแคมป์ชั่วคราวเพื่อพักผ่อน พวกเขาแบ่งงานกัน มองจัดที่พัก โดยจะจุดไฟเพื่อดูว่าวัสดุแห้งหรือไม่ โดมักจะอิงแก้มเพื่อสัมผัส ตาเก็บรวบรวมกิ่งไม้บางส่วนสร้างโครงเต็นทรงกรวย ผูกปลายยอดด้วยเชือกปีนป่ายให้แน่นหนา ปิดช่องว่างด้วยกิ่งไม้ แล้วปกคลุมด้วยใบไม้เพื่อกันฝนและลม เมื่อเสร็จสิ้นแล้วดอกก็กลับไป ในขณะที่ดอกเตรียมทำอาหารตาไปที่แม่น้ำเพื่อจับปลา เขาสังเกตแม่น้ำอย่างระมัดระวัง โดยใช้สายตาเพื่อจับตาใหญ่ที่เตรียมไว้ตั้งแต่แรก งอแขนกิ่งไม้ยืดหยุ่น เพื่อทำเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ วางไว้ในช่วงแม่น้ำที่มีกระแสน้ำแรงใกล้เขื่อน ด้วยแรงน้ำที่ไหลเชี่ยวจะมีปลามาในไม่ช้า เขาใช้มีดกรีดเอาขี้เลื่อยแห้ง ลองจุดไฟด้วยไม้ขีด แต่ไม่คาดคิดว่าไม้ขีดเปียกฝน ลองสามครั้งก็ไม่มีประกายไฟ เหลือแค่สองคัน สุดท้ายก็เกิดไฟลุกขึ้นอย่างกระทันหัน วิ่งไปก็เริ่มมีควันพุ่งออกมาเป็นสาย หลังจากหนึ่งวินาที ออกไปตรวจดูตาข่าย และก็พบว่ามีปลาติดอยู่ เขาตื่นเต้นดึงตาข่ายขึ้นและได้ปลามาถึงสี่ตัว แม้จะไม่ใหญ่เท่าปลาฉลาม แต่ก็ทำให้พวกเขามีความหวัง ไม่ต้องปรุงรส แค่เสียบไม้ย่างให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อร่อยพอแล้ว สองคนเพลิดเพลินกับอาหารอร่อย เนื้อปลาสดนุ่มรสชาติเข้มข้น ทำให้พวกเขามีความสุขเหมือนอยู่ในพระราชวัง ในวันที่สามท้องฟ้ามืดครึ้ม เริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่การนั่งรอการช่วยเหลือไม่ใช่สไตล์ของโดเร เขาใช้ทักษะในการตามหาสัญญาณ และค้นพบเส้นทางเดิน จึงรีบวิ่งตามไป ในขณะนั้นตามองของลูกชายแห่งธรรมชาติกำลังมุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิต ได้ยินเสียงเครื่องยนต์อะดรีนาลีนพุ่งสูงขึ้น เขาวิ่งเต็มกำลังกลับไปที่ค่าย ถือธงแดงวิ่งออกไปในทิศทาง ส่งเสียงดังวิ่งไปพร้อมกับตะโกนร้อง แต่พอถึงขอบหน้าผาก็ไม่เห็นใคร ถึงอย่างนั้นแมทก็ยังเชื่อว่าเขาไม่ได้ฟังผิด เขากลับไปที่ค่ายเพื่อหักทาและรากไม้ทำธง ทำเป็นธงชูขึ้นที่ริมชายฝั่ง หวังว่าสีสันสดใส จะช่วยให้พวกเขาหนีออกจากที่นี่ได้เร็วขึ้น ในขณะเดียวกันโจเดินไปไกลหลายกิโลเมตร แต่ก็เจอแต่ทะเลเต็มไปหมด จึงต้องกลับไปที่ค่ายในขณะที่ทั้งสองคนหารือกันอีกครั้ง จากสัญญาณต่างๆ พวกเขาสันนิษฐานว่าสถานที่นี้มีนักล่ามาเยี่ยมบ้างเป็นครั้งคราว ดังนั้นแทนที่จะเสี่ยงออกไปตามหาคน พวกเขาตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นการอนุรักษ์ พลังงานและรอให้คนมาถึง ทั้งสองคนแบ่งกันทำงาน โจพบผักป่าหลายชนิดที่มีวิตามินสูง สามารถทำสลัดได้ ข้างๆยังมีดอกคาโมไมล์เล็กที่มีรสเปรี้ยวหวาน เมื่อหันกลับไปที่ค่ายก็พบว่าค่ายถูกทำลาย ดูเหมือนจะเป็นฝีมือของหมี บวกกับฝนที่ไม่หยุดทำให้ไฟดับสนิท ในใจของโจก็ได้แต่พึมพำว่าเปิดมัน พวกเขาวางความหวังไว้ที่ไม้ขีดไฟอันสุดท้าย ตาก็ยุ่งอยู่กับการเสริมสร้างที่พักพิง และแล้วก็มีเสียงแตกดังขึ้น เปลวไฟได้ลุกไหม้ฟ้าก็ไม่ทำให้ผิดหวัง พวกเขารีบทำอาหารเย็น ปลาที่เหลือก็แขวนไว้เพื่อรมควันเก็บไว้เป็นอาหารสำรอง ผักผลไม้ถูกจัดวางอย่างสวยงามบนจาน หัวปลาทำเป็นซุปที่เต็มไปด้วยคุณค่าอาหาร คำซุปอุ่นๆให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เข้าสู่วันที่สี่ พวกเขาค่อยๆคุ้นเคยกับการแบ่งงาน ขณะกำลังเก็บฟืน สายตาเหลือบเห็นเงาใครบางคน เป็นนักล่าที่ถือปืน เอ็ม เก้าสิบแปด เค ทั้งสองดีใจวิ่งไปทักทาย ความท้าทายครั้งนี้เป็นอันเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการ ติดตามผมเพื่อดูวิดีโอเอาชีวิตรอดเพิ่มเติม น่าตื่นเต้นนะแล้วพบกันใหม่